สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำข้าวผัด กินกัน จริงๆแล้ว ข้าวอ่ะนี่มันเป็นอะไรที่สำคัญมากในการที่เราจะต้องกินนะครับ ข้าวเช้าเป็นอาหารที่สำคัญที่สุด เพราะว่า เรา จะต้องใช้พลังงาน นะครับ ในการคิดในการ ทำอะไรก็แล้วแต่ อาหารมื้อเช้าจะสำคัญที่สุด นะครับ เราจะต้องกินข้าว ผมก็เลยเสนอเมนูข้าวผัดนี่เลยดูครับในกระทะ อันนี้เขาเรียกว่า ข้าวผัดปลากระป๋อง เดี๋ยวเราจะต้องตีข้าวให้มันแตกๆก่อน จากนั้นผมก็จะ ใส่ปลากระป๋องนะ ปลากระป๋องที่เราซื้อมาใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ เฮ้ยทำไมมันไม่ออกอ่ะ โอเคเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม
เนี่ย
หักเหรอ เฮ้ยมันหักได้ไงวะ
ธรรมะมาไหน
นี่เอาใหม่
โอเค
ขาละ
หัก คือ เขาบอกว่า มือไม้แรงเกินข้าวของก็เสียหาย
แน่นอน
เราก็ทำไมไฟดับเปล่าวะ
ไม่ได้
โอเคเพิ่มแก๊สหน่อย ที่รักเพิ่มแก๊สหน่อย
ไปดูด้วย
เพราะว่าเราจะต้องผัดให้มัน เนี่ยเราจะต้องให้ความร้อนมันเป่าไอความชื้นของปลากระป๋องของข้าวออก แล้วก็ตัวนี้มันจะได้ กลมกล่อมนะฮะ ตอนนี้มัน ไล่ความชื้นออก ท่านผู้ชมครับดูเลยครับมันน่ากินไหม เริ่มสีสันเริ่มสวยงามแล้ว โอเคเลยนะ อันนี้ไข่เจียวที่ผมเจียวเสร็จแล้วผมก็จะเอามาคลุกเคล้า ใส่ไปเลยแม่งหมดเลยนะ
อร่อยเนาะ น่าอร่อย
ตีไข่ออกให้มันออกเลย ไม่ยากครับ
น้ำมันหอยนี่ใส่ป่ะ
นะครับสูตรมันก็ ไม่ยากทำง่ายๆก็ตามสูตรที่ผมทำเลย คือถ้าเราทำแล้ว ผลที่ออกมาหนึ่งสีสัน น่ากินรสชาติอร่อย เราก็ต้อง ทำตามเลยครับเพราะว่าส่วนมากแล้ว ผมก็จะคิดค้น ที่เคยทำมาแต่ก่อนผมก็จะเอามาคิดค้นเนาะคิดค้นเคยคือการคิดค้นก็คือว่าแต่ก่อนเคยคิดทำ แล้วมันก็อร่อยผมก็นำมาทำกิน เนี่ยครับท่านผู้ชมดูไอมัน คือเราไล่ความชื้นของข้าวผมนี่ออกให้หมด ที่สำคัญก็นี่เลย ผมจะใส่กะเพราไป ใบกะเพราให้มันหอมๆ เขาบอกว่า ท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่ากินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง ทุกอย่าง กินเข้าไปมันก็ผสมใน กระเพาะอาหารของเราหมด อร่อยหรือไม่อร่อยนั้นมันอยู่ที่รสชาติของลิ้น นะลิ้นเราเนี่ยเป็นอะไรที่มันสัมผัสรสชาติเค็มเปรี้ยวหวาน ดังนั้นแล้วอาหารทุกอย่างเนี่ย พอมันกินกันเข้าไปเคี้ยวคลุกคลีน้ำข้าวอะไรไม่อยู่ในกระเพาะเขาก็จะระบบ มันก็จะเกิดการย่อยของมันเองไปเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก เนาะแต่บางทีเราเห็นว่าเฮ้ย อาหารนี่มันไม่น่ากิน มันไม่น่ากินแต่บางทีเรากินเข้าไปข้างในแล้วเรามองไม่เห็นละ ระบบการย่อยมันก็ย่อยเข้าไป ทีนี้เดี๋ยวผมขอชิมดูก่อนว่าเป็นไง เดี๋ยวผมขอชิมก่อน หอมอ่ะน่ากินอ่ะ เดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันนิดนึงเอ้ยเติมน้ำปลานิดนึง จะอร่อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับใส่เข้าไปน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ ตอนนี้ผมจะเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไป มะนาวเนี่ยผมจะบีบใส่ในกระทะเลยนะ ผมจะไม่มาปรุงข้างนอกอันนี้ผมบีบไปในนี้เลย ความร้อนความเปรี้ยวผสมกันเย็นมา รสชาติใช้ได้ โอเค นี่ครับ คลุกเคล้ารอบสุดท้ายแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น เมนูข้าวผัดปลากระป๋องสูตรนี้เอาไปทำกินได้ครับรับรองว่า อร่อยจริงๆสำหรับวันนี้เฮฮาฟิล์มขอลาท่านผู้ชมเพียงนี้สวัสดีครับ